โอ้ จำนี้เนอะ จำนี้เนอะ
สุดยอดเลยนี่ กินข้าวแล้วก็นั่งอู้ร่วมกัน ว่าผู้ใดไปโลบ่อนใดเป็นอะไร นี่เนาะ ชีวิต นี่คือวิถีชีวิตคนเฮาอยู่ภูอยู่ผานี่ สบายดี FC ทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวเตย มื้อนี้บ่าวเตยพานายพรานเฮานี่ <laughs> มื้อนี้มาเฮ็ดลาบโตฮอกใส่บังไม้ มื้อนี้เฮาได้นี่ ได้โตฮอก โตไก่ ไก่ป่า นี่ เบิ่งตีมากูเนาะ ไก่ป่า โตฮอกอีกสามโตนี่ สุดยอดเลย นายพรานเฮานี่นะ โอเค จักหน่อยเฮาไปเฮ็ดลาบโตฮอกใส่บังไม้ๆ
แซ่บ
แซ่บๆ โอเค ไปๆ ไป เฮาอยากไปเฮ็ดหลามใส่บังไม้ นี่ สุดยอดเลย อาแปะ โยโปะ โยโปะ นี่ <laughs> อยู่กับนายพรานในอนาคตนี่นะ <laughs> เอาไปแบ่งกันเลย ขั้นตอนการเฮ็ดหลามใส่บังไม้ ใส่เลย ใส่เลยนี่เนาะ โตฮอก
คือเนื้อ คือเนื้อ
ใส่หมดเลยอ่ะ
ใส่หมดเลย ใส่เยอะ ใส่
เอาหลามใส่บังไม้
นี่จีเนอร์
<laughs> จีเนอร์
พี่ปูนมายาละ พี่ปูนน่ะ ตีดิ พี่ปูนน่ะ ปูนน่ะ ยอด
ส้มๆ
เดี๋ยวก็เขาก็
เห็นเอาหลามใส่บังไม้ บรรยากาศยามค่ำ อยู่เถียง อยู่ฟาร์มงัวนะ บรรยากาศยามค่ำๆ เนี่ย สุดยอด
โอ้ ดีกี่เต
มื้อนี้อีเฮ็ดหลามแล้วก็เฮ็ดอันสาโต้ยซะ
อีไหน
อีไหนกะ
อีไหนอะ มื้อนี้ได้จักโตอะแพ้ว
ตัวนี้ได้สาม
ยิง 2 บาทได้สามตัวเหรอ
ได้สาม อันนี้ยิงสองแล้วก็ได้สาม อ๋อ สามตัว
อันนี้นายพรานของแท้เว้ย ยิง 2 บาทได้สามตัว นี่ ตอนนี้กำลังรอท่าหลามบังไม้ยกเล้านะ
สามัคคี
สามัคคี
สกัวเตย
สกัวเตย <laughs> สกัวยา
ไปอาเตยพยาน
ไอ้ยา
นี่
ยืนนะจะมา
มา
แต่ใส่หม้อมันเนาะ เขาเหิมกี่ก้าเนาะ
เอามาเลย มาเดียว
เบอร์ 1 อีกเนาะ
เบอร์เดียว
เบอร์ 1 สองคนเนาะ เบอร์อาข่าสองคนนะ อาข่าเบอร์มีแล้วสองคนนะ
อาข่าก็มีบ่เป็น
โซแล้ว ไปอยู่ใต้ก็ยังพระเพชรอยู่อ่ะ อันนี้ก็ซอฮักกินนี่เลยเนาะ
บ่เตี้ย
อันนี้เอาไว้ที่นี่
เอา
แก้คาวตอนนี้ นี่ มื้อนี้มีสองเมนูอีกแล้ว ลาบฮอก มื้อนี้ลาบฮอกอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าเฮาลามใส่บังไม้ก็มี มื้อนี้สองเมนูหลักๆ เลย อยู่กับพ่อครัวหัวหน้าทะยุงเนี่ย เรื่องลาบนี่ไว้ใจเลย สุดยอดเลย
โอ้ ใครก็คิดแล้วเนาะ พวกเรา
นี่เนาะ อาข่ามาแต่บ้านน้ำแดะ อาข่ามาดิ
อาข่ามาดิ เขาตัวเจ้านะ จากบุษีเสียใจนะ อย่ามือมาดิ มาดิ
<laughs> วายใส่เข้าอ่ะนะ
ก็อยู่ที่อยู่ป่านี่ เก๊กอันน่ะฮอก นี่ดี ลาบฮอกสาฮอกนี่ อันนี้แหละความธรรมชาติ อันน่ะของเฮา
นี่เนาะ เพิ่นแปลให้ฟังแล้ว เฮาบ่ฮู้ภาษาอาข่า ลาบตัวเฮากันแล้วล่ะนี่
สุกแล้วเด้อ สุกแล้วนี่นะ
โอ้ จำนี่เนอะ จำนี่เนอะ
สุดยอดเลยนี่
หอมป้อมหอมบัว โอ้
โอ้ ตัวฮอก ตัวฮอกยังมีอยู่
จีนี่มีเยอะเลยต่อกัน
นี่ ออกมาแล้ว
เอาต่อลง เอาต่อลง
ยืดต่อลง
ยกขึ้นเนาะ มีหลาย มีหลาย นี่ นี่
มีหลายก็
นี่ เอาใหม่มาเลย
โอ้ จีนยังหลายอยู่
โอ้ สุดยอด
มีหลาย จีนมันแน่น
หอม
ร้อนเยอะ หลายเลย ปกตินี่
มาสิยะ นี่
นั่นๆๆ หมอกเติม หมอกเติม ยังเอ้ย
จะสั่งว่า
หอมหอม หอมหอมเลยนะ
เฮ้ย ยังไม่นึง
เอาเกลือเอานัว
ถอ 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 ได้นะ นี่
โอ้ หลาย หลาย หลาย
นี่ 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 ลองชิมอันนี้ก่อน นี่
โอ้ สุดยอด นี่
บ่พอเกลือ แซ่บอยู่
พอแล้ว เกลือพอแล้ว
แบ่งกันเหือน่ะเด้อ
มาแล้ว
มา บรรยากาศยามแลงนี่ บรรยากาศยามแลง กินข้าวแซ่บๆ เลย มานี่ ลามตะฮอกใส่บัง
อันนี้ลาบฮอก
ลาบฮอกกันนี่ อ้อ ลามฮอก
โอ้ จะมากอกกับผัก
กะหล่ำปีเมียเผยมาคุยกันนี่ดู
อันนะ กินข้าวกัน
มื้อนี้นี่เมนูสุดยอดเลย เมนูอยู่ป่า มื้อนี้ต้องขอขอบอกขอบใจกับนายพรานเฮานี่ คนน้อยๆ นั่นแหละ ยกโป้อยู่หั่น <laughs> มื้อนี้แก้คาวด้วยเหล้าบองยา จวด
เหล้าบองยา
นี่เด้อ จวดๆ เด้อนี่ เหล้า
ถ่ายรูปอันหนึ่งนะ
นี่ อันนี้เนาะ นักมวยเฮามื้อนี้ น็อกมาคนหนึ่งละ ถืกศอก
ก็ไฟเล่นธรรมะหันอยู่เว้ย
มาเอาเกียร์กัน
บัตทา
นี่ ลาบตัวฮอกใส่บังไม้
โอ้ แซ่บ มื้อนี้อาหารสุดยอดเลย
เมื่อเขาเก็บหอม
มีออกมา
มีเหรอนี่เนาะ
จะนำมีดอย
ที่ป้ามันตัว ตอนนั้นไง
ข้าว ข้าว
งานต่อสามจอเนี่ย
กินกับแคบปีลายนี่เดี๋ยวพวกไปเฮิรนไวๆ
เขากวนนะเนี่ย ถ้าไปก็สักคนไป
แก้คาว
ตัวนั้นแหละตัวนี้เนี่ย
เป็นหลักโก้ละ มารู้
มาเอาก่อน อันนี้เขาเรียนอยู่นี่
ครับ ได้จริงแล้ว <laughs> แต่ตุมาเตะแล้ว อาเซียนในไปกินมั่วเนี่ย
เฮ้ย เนาะ
โอเค โอเค
โอเค เชิญพญาเฮา
เชิญพญาเตย พญาเตย พญาเตยแล้วก็กาแล้วก็ เตยนี่
อยู่ว่าตัวจุ่มน้ำ
ไผนี่ตอนนั้นเงาของไว้ แล้วก็อันนี้ไผบ่เงาแล้วว่าจีนี่เนี่ย มันเตะเลย จีนี่ เนอะ เนอะ ยอซื่อๆ เนอะ
สาธุฮอก โอ้
เบอร์ไปเคยนอนเนอะ เราเขาจะกินมาเรา เบอร์เนอร์เคยนอนเนี่ย
มันไม่ยอมพี่แน่เลย
ไม่ยอม
นี่
บ้าคนนี้
ครับ
พี่จะเมา
อาจารย์หน่อยว่าจะได้รสชาติ
ตัวนั้นกิน
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
อาจารย์หน่อยว่าจะได้แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
นอนนี่ดิกำนอนเนี่ย
ตัวนั้นกินเหล้าเนี่ย ตัวนั้นเย็นเหล้าเนี่ยกะ
เอาเลย แชร์เลย
หมดแล้วนี่เยอะแล้ว
เอา หัวหน้าทะยุงเฮาอยู่ไกลเว้ย นายพรานน่ะ ซิมตอก เอา ซิมตอก
อยู่ไกลก็น่ะ เฮ็ดคือกัน ก็สิเจ้าหอยกขึ้นมานี่ มือ ยกมือมา โอ้ยน้อง กูจะบ่เสะ เสะเบ๊ะเบ๊ะ เอาละจ้ะ อาหารเตย โอ้ อันนั้นคือนี่ ยกมือมา ตามมาดิ
ว่ายังบ่ฮู้แล้ว มีแต่ได้ฟัง
ขอบใจหลาย ไอ้เตยเป็นพระโค
นะ
เจ้าสาย
อาหารเตย แม่นกะ โอ้ อันนี้ก็กลัวเตยนี่
อ๋อ
แล้วเขาจะมา อยู่คือ
มา
อันนั้นก็แบ่งมาละ
ผักแบ่งนะ ผักอัน ผัก แม่ แม่ ตีนี่ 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 ถูกไหมก่อน
แซ่บ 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 น้ำก็แซ่บ ข้าวเขาก็แซ่บ
แต่กินเนี่ยหวาน
ไอ้เคยฝากไอ้ข้ามโปโลโลบ่ได้มาซิเนี่ย
ครับเฮ้ย สุดหนาเด้อ สุดหนา สุดนี้บ่ได้มา เสียใจละ นี่ สัตว์จิตฟาน นี่ อันนี้ลามตัวหอก
ลามไม้หก
ลามไม้หก
ใส่บังไม้หก ลามใส่บังไม้หก หอกแห้ง มีรสชาติน้ำไปกินอันเด้อ
เอาเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
บ๊ายบาย
หากว่าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องบ่าวเตย สำหรับคลิปนี้ไปก่อน
ซับสไครบ์ เก็บเป็นมา
แม่ ไปก่อนอีกแล้วนะ
ลาก่อน
<laughs>